เอ่อ ก็ต้องกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทย วันนี้เรามาอยู่ใน Channel O N E ONE K เช่นเคยนะฮะ วันนี้เรามาอยู่ในเกม Granny Granny ใช่ใช่ Granny ไม่ใช่แกลลี่สัตว์ Granny Granny ช่างแม่งอ่ะ เออเวลาไม่วันนี้เราไม่ได้มาต่อในเกม Minecraft นะเป็นกินเป็นแนวทำแนวแบบแนวผีหน่อยอะ ที่กูไม่อยากเล่นเอาง่ายๆอ่ะเออเริ่มเลย เออเอาแบบ easy ไปแล้วกัน โอเคไป เสียงอย่างดังอะ เอาจริงนะเสียงดังจัด เฮ้ยไม่อยากเล่นในเกมผี เย็ดแม่ <laughs> จีเซวันที่หนึ่ง โอเค เราก็จะมาอยู่ในห้องแบบ เอาจริงๆเนาะกูไม่เคยเล่นเลยนะเกมนะ โอเค แค่ไหนกันเชียววะ โจ๊กไงน้องโจ๊กมา โอ้โหเหี้ยห้องมืดจัดเลยกูไม่เล่นแล้ว กูไม่เอาอะ ปิดโอเค เนี่ยกูแอบอยู่เนี่ย ให้มันมืดจังวะ ไอ้เหี้ย โอเค กูไม่อยากเล่นแล้วอ่ะ เอาจริงๆนะเดี๋ยวเดี๋ยวปิดเสียงก่อนปิดเสียงก่อนปิดเสียงก่อนกูจะเปิดเสียงให้สุดเลย แล้วก็ปิดเสียง เอ้นะปิดไงโอเค เออมันเป็นทฤษฎีแบบ <laughs> จีส โอเค อุ้ยเฮ้ยเชี่ยนี่อุ้ย อุ้ยแตก อุ้ยตายแล้วแหละ อุ้ยตายแล้วอ่ะมันจะได้ยินเสียงเพลงเสียงผมพูดอะแบบว่าง่ายๆอะแต่ผมจะไม่ได้ยินเสียง <laughs> จางแม่ง เออ มัน easy หรือมันเล่นยากวะเนี่ย ไอ้นี่มันเป็นห้องอันนี้นี่หว่า ห้องแบบ โอเค จีส แมวอะเฮ้ยไม่มีประตูไหนเหรอ ประตูอะแบบประตูอะ ห้องมืดกูมองไม่เห็น ห้องนี้ห้องอะไรวะ ห้องห้องกู อันนี้มัน กูไม่อยากขึ้นไปเลยห้องแบบบนหลังคาเนี่ย เฮ้ยก็ต้องขึ้นแล้ววะเฮ้ยเฮ้ยเชี่ยนี่เชี่ยนี่วิ่งมึงไม่วิ่งอ่ะ ไอสัตว์ ไอ้ <laughs> เชี่ยทำไมมันไม่วิ่งวะ มันมืดด้วยแหละ ตอนผมแบบไปตั้งค่าใหม่วะให้ภาพแม่งสว่างขึ้นกว่าเดิมมา ให้ผมแบบ ทำไอ้นี้เสร็จแล้วโอเค ผมแบบไปปรับภาพให้สว่างขึ้นกว่าเดิมแล้วนะทุกคน แต่มันสว่างแล้วพอมองเห็นแล้วจะอีตัวเอง กูไม่อยากเล่นเลย <laughs> เอาจริงๆนะ ไม่อยากเล่นยิ่งใส่หูฟังแบบโอ้โหไอ้หูฟังหานี่มันก็ดังเลยนะแต่แต่ผมมีแบบมันมีเทคนิคไง แบบ เออกูวนเวียนแต่อยู่ในห้องนี่แหละไปเออ ไม่ไปไหนอ่ะ ไม่รู้เหมือนกันว่าจะไปไหนไง วิ่งก็ไม่ได้ด้วย ถ้ากูไม่วิ่งแม่งกูก็โดนทุบแตกอยู่ดีอ่ะ แล้วมันอยู่ไหนกูยังไม่รู้เรื่องอะไรเลยไม่เอาแบบจะเอ๋ตัวเองอ่ะ อยู่ข้างบนเปล่าวะ เฮ้ยเฮ้ยแม่งแม่งอยู่ในเนี่ย เฮ้ยกูไปแล้วกูไปแล้วกูไม่เอาไม่เอาเฮียวิ่งมาหากูแล้ว <laughs> จีสะ กูแอบมองไม่เห็นกูอ่ะ มันไม่เหมือนภาคหนึ่งไว้ภาคหนึ่งมันโยนของได้อ่ะ เออผมว่าจะโหลดภาคหนึ่งมาเล่นแต่เสือกดันโหลดภาคสองมาเล่นเฉย อย่าคิดว่าตัวเองเก่งไง โอเค มันมาลงไปแล้ว มันลงมายัง โอเคมันยังไม่ลงมามันอยู่ข้างบนหมดเลยนะ ไม่น่ากลัวอะไรเลย อ๋อมันอยู่ในนี้ ไอ้เหี้ยอะไรวะนะ อ๋อในห้องไฟฟ้า ต้องไปไหนดีอะ ไม่เอาอะกับดักมีด้วย ไม่ได้แดกกูหรอก แน่ จีสะ ไม่มีห้องแอบด้วยเว้ย แอบก่อนแอบก่อน เฮ้ยเฮ้ยเหี้ยอะไรวะ ไม่มีอะไรเลย เฮ้ยไอสัตว์ ไม่เหี้ยเปิดประตูได้ด้วยเว้ย ไอสัตว์ ผีไม่มาหาเลยมันเปิดประตูได้ เราคิดสภาพนะไอ้เหี้ยกูอาจแบบปิดเสียงใช่ไหมอัดคลิปเสร็จแล้วเสียงไม่มีกูหากากเลยนะ นั่งร้องไห้เลยแหละ แต่พอภาวนาคลิปแม่งอัดได้ <laughs> อัดไม่ได้ก็นั่งร้องไห้ มันไม่มีทางไปแม่งอยู่ข้างบนแม่งก็มีพวกแม่งอยู่ เอาไงกูไม่รู้กูจะไปไหนดี กูจำได้ห้องนี้ไม่มีอะไร เฮ้ยเฮียนี่เฮียนี่วิ่ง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  เฮียนี่แม่งมาเฮียนี่แม่งมา มาดิมึงมาดิ มึงมาดิมึงมาดิ จีสัสจีสัส แน่แน่แอบใต้เตียงน้อง เฮ้ยเฮียแอบใต้เตียงมึงยังเจอกูอีก ไอ้เฮียนี่เกมกูเลิกเล่น เนี่ย ย่องไปดีกว่าเว้ยผมคิดว่าย่องไปดีกว่าเฮ้ย ไอ้เฮียนี่อีกแล้ว โอ้ แม่งดักตรงเดิมอ่ะแล้วให้กูทำยังไงของกูเนี่ย กูจะไปแอบไหนก็ไม่ได้กูต้องวิ่งมาแอบใต้เตียงกูอีก แล้วแม่งก็มาคอยดูนะ มายังวะ ไม่เอาแบบเดินไปจะเอ๋นะไม่เอา เฮียมันไม่มาวะ ขอร้องอะเล่นง่ายๆนะขอร้องเออพี่เบา จะเอ๋ตัวเอง แม่งไอ้เหี้ยสองตัวเลยเหี้ยเอ้ยที่ แม่งมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้วปิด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 แอบแอบแอบ อืมไม่ได้แดกเลยน้องเอ้ย นี่หันหันดากให้น่ะเฮ้ย พี่ตัวตึงอะน้อง โถดูดูเล็บมึงคิดว่ามึงถือตะบองมึงคิดเฟี้ยวมากนะ นี่ <laughs> จีสัสเอ้าแม่งเห็นกูอีก โอ้ยแม่งกูมาดูน่ากลัวมากเลยโอเคก่อนเราจะ โอเคมาเล่นเล่นจบดีกว่าเล่นเล่นให้ได้เจ็ดวันใช่ปะที่ว่าเจ็ดวันเออใกล้ตายแล้วใกล้ตายเล่นใกล้ตายดีกว่าแล้วทีนี้ก็ปิดที่แม่งเลยไม่ต้องเล่นไอ้เหี้ย เกมโง่เอ้ยแม่งไปดักให้กูให้กูไปไหนวิ่งก็ไม่ได้ด้วย แต่เอ๋ แล้วให้กูไปไหนเอาง่ายๆอ่ะขึ้นข้างบนกูก็เจอมัน โอ้ยเกมกระตุก ว่าต้องมีคนอยู่ฝั่งนี้คนหนึ่ง ค่ะอุ้ยอุ้ยกูตกใจ <laughs> จีสไอ้ยี่มึงแอบมาพงเลยตรงเนี้ย เบลอะ เฮ้ยวันสุดท้ายแล้วป่ะ คลิปยกดัมเบลมันบอกว่าคุณลอกเลียนแบบอะไรวะไอ้ อะไรวะที่แบบ ละเมิดลิขสิทธิ์นะเออ ละเมิดลิขสิทธิ์ส้นตีนอะไรกูยกดัมเบลผิดเลยกูไม่ได้ก๊อปของใครมาไอ้เท่ นะช่างแม่งตาสุดท้ายละเออกูจะวิ่งแบบวิ่งไปเลย วิ่งแบบวิ่งประตูนนะ กูอยากรู้เหมือนกันดูดิแม่งจะเป็นไง เออขึ้นแบบอย่างนี้เลย อ่าสตานี้แม่ง เฮ้ย เอาว่าตานี้กูเอาว่ะ เอาว่ะไอ้เหี้ยตานี้แบบโคตรเอาเลย วิ่งมาเลย วิ่งแบบอืมเก๋าเกมไงเก๋าเกมไอ้น้อง รู้จักว่าเก๋าเกมเกมเราแอบ แล้วมันจะมาตอนไหนวะเนี่ยเฮ้ยมามาแล้วมาแล้ว แน่ อุ้ยมาสองตัวเลยเย้ยแล้วกูทำไงดีวะเนี่ย ที่สุด อ่าแมวมา ไปเหอะไปเหอะไปเหอะถ้ากูมีระบบปิดประตูเองได้นะโคตรฮาเลยนะ เอามึงจะยืนค้างทำส้นตีนอะไรเออไปไปไป โอ้ย ได้ได้ เออปิดประตูเองแม่งเลย ปิดแล้วมันจะมาหากูอีกไหมถ้ากูออกไปกูก็ตาย เข้าใจไหม ไหนมันมาเปิดประตูอีกไหมถ้าไม่เปิดกูเปิดแล้วนะ เอ้า มึงทิ้งทำไม เออ เฮ้ยมามา เฮ้ยมึงมองกูไอ้เจ๊เอ๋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 ดูดูอ้าปากมึงอ้าปากมึงเหม็นปากไอ้โง่เอ้ยมาดิมาดิเนี่ยเนี่ยกูอยู่เนี่ยเนี่ยกูอยู่เนี่ยอ่ามาดิ น่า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  กูได้กูได้ skill จุกแล้วกูได้ฮาฮาแล้ว มาเดี๋ยวเดี๋ยวดูดูดูมึงดูมึงอ้าปากโง่เอ้ยโง่ ไอ้แกไอ้แก่ ไอ้แก่โง่เอ้ย มาดิมาดิกูอยู่เนี่ยมาดิกูอยู่ในตู้เนี่ยอยากโดนอ่ะอยากโดนอ่ะแบบอยากโดนสปอตโตเชสอ่ะมึงมาดิมึงมาดิ เนี่ยกูอยู่เนี่ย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 รูปภาพเก็บไม่ได้กูเก็บไม่ได้ไอสัตว์ เฮ้ยกูเก็บไม่ได้ปะเฮ้ยมันไม่มาแหละใช่ปะ มันจะมาเลยไม่มาเนี่ยให้มันมากูไปเลยนะกูเปิดแล้วนะ เปิด ว้าว มองไม่เห็นกูว้าว เป็นไปไม่ได้เนี่ย เป็นไปไม่ได้มองไม่เห็นค่า เฮ้ยตายแล้วนะ ไอ้เหี้ยมึงมองไม่เห็นกูยัดเข้ กูออกไปแล้วดีดีดีเฮ้ยมา ไอ้เหี้ยเฮ้ยเดี๋ยวกูติด เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตอนกูเดี๋ยวเดี๋ยวมันเดินออกไปเดี๋ยวกูจะโยนใส่หลังแม่ง แล้วก็แอบใต้เตียงไอ้น้อง คำเก๋าเกมนี่มันอะไรกัน ไอ้เหี้ย กูเดินผ่านหลังมันไม่รู้เรื่องตีเหี้ยอะไรเลย เหี้ยออกไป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 สวย ออกไปยังวะ เดี๋ยวปิดประตูก่อน อ๋อ อ๋อ อ๋อเดินผ่านกูไปเฉย เชี่ยอะไรของมันวะนะ ไม่เห็นกูอะ สาบานดิ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวในในห้องห้อง ปุ๊บปุ๊บปุ๊บเฮ้ยห้อง ชิบหายเฮ้ยเหี้ย ไอ้สัตว์เอ้ยจีซะกูตาย กูตกใจหมดเลย อ้าวกู กูโดนสปอตเจ็ตเสียบน้องเสียบ เสียบเสียบไปน้องชึก ชึก คำเจ็บปวดนี่มันอะไรกัน ยัดเข้โอเคก่อนจะจากลากันไป ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะฮะเกมบีเกม Granny ก็จบกันแล้วเป็นเกมแรกนะที่กูพูดชื่อถูกไม่ใช่เกมแรกเกมที่สองว่า Minecraft กูยังพูดถูกเลย อาร์ วี ด้วยเออเป็นนี่เป็นเกมที่สามไม่ไม่ไม่พวก อาร์ วี Minecraft มันพูดเออชื่อมันเคยได้ยินแต่ก่อนไงพวกเกมนี้ผมไม่ค่อยได้ยินเนี่ยเป็นเกมแรกที่ผมได้พูดชื่อโอถูกอ่ะตบมือดิครับตบมือไอ้น้องโอเคก่อนจากลากันไปผมรักทุกคนนะฮะจุ๊บจุ๊บ นอนด้วยไอ้ควาย